กว่าเราครับจงเนาะ
กา
อ้ายเกิดกับเฮียอีน้องนั่นเข้มทัวเนาะมั้ง ฮ่า
เอาไปสับ
โอ้ย
อย่าสูงอย่าสูงไปไม่ตั้ง
เฮียวะเอาเฮียวะ
เอามา
เอาได้มา
เข้ามาเข้ามาคือเข้ามาสองก้อนแล้ว
มาเกิดสามก็มาให้ก็มาลัว
ก็มา
นี่มันบอกคืนไว้มาอีกไอ้
ผังเลยไปโกในกาครับสาวบ้านเราก็มึง
ก็มันมึงมึงเนี่ย
ทางเขากูนะฮะมา
มา กูโย
ทำกันนะทำไม
โอ้ย ตัวหมัก
ก็ปวดเนาะเขา
ก็กูน่ะก็
ดูไอ้ไอ้ใส่หมักคูกันมันก็เขียนของเป็นนายพวกป่วยก็ได้แล้วกันก็เป็นคนใจตันนะ
เฮ้ยกว่า เฮ้ยพันก็ไม่ได้ไปมั้ย
เจ้าเจ้า กาละมั้ง
ว่าแต่ไอ้สลัมรู้
เอ
ว่าเขียนน้องประตันคากันมั้งว่าปึ้งปื้อมันห้านะฮะตีเหยื่อนั่น
ไม่เอาอ่ะ มันเตะอีเสียขาวนั่น สูงก็สูงใกล้ไงพี่ใหญ่นะไม่ว่าไอ้ชอนไม่ว่า
มือในไปห้ามคิดขาได้ก็ได้เก้าขานั่นเดี๋ยวเอาตั้งสามก้อนนั่นมั้ย
เปื่อวัวเนี่ยก็สามตัวนั่นมันได้เอแล้วนะ
กว่าละไอ้อะ
กะไอ้ชอนกะ